แชร์ไปแชร์ไปครับ เพราะว่าวันนี้ครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณจ่ายเงินสดไปเกือบ 4 ล้านบาท มาให้ทุกท่านได้ดูกันว่าเฮ้ยของแบบนี้สามารถขายได้ของแบบนี้สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้จริง FC ท่านใดนะครับที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีของเหล่านี้นะ แล้วคุณอยากจะขายคุณอยากจะแปรเปลี่ยนเป็นเงิน คุณนึกถึงแบงค์เข็มเพชรใครเห็นคลิปนี้แชร์ไปด่วนๆแชร์ไปเลยแชร์ยาวๆแชร์ยาวๆครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับพี่อย่างที่บอกครับ FC ท่านใดนะครับที่ดูอยู่นะ แล้วเห็นคลิปนี้ เห็นไลฟ์นี้ FC แชร์ไปแชร์ไปให้เพื่อนของท่านรู้ครับ ของพวกนี้สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ FC ท่านใดนะครับ อยากจะเดินทางมาหาแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณตัวจริง ย้ำนะ FC ท่านใดอยากจะเดินทางมาหาแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณตัวจริง คุณสามารถเดินทางมาได้เลยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย สาขาสี่ย่านร้านเปิด 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น FC ท่านใดที่ดูอยู่ฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ ก็อย่างที่บอกครับหาก FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วคุณมีของเก่า อยู่ที่บ้าน แล้วคุณอยากขายไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่า แบงค์เลขสวยแบงค์ที่ระลึกแบงค์เลขตอง คุณเอามาขายที่ร้านได้ คุณมีเหรียญเหรียญเงิน เหรียญทองคำนะครับเหรียญต่างประเทศ แบงค์ต่างประเทศ คุณเอามาเช็คราคาฟรีได้ คุณมีพระเครื่องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพระเก่า พระใหม่ พระกล่อง พระเลี่ยมทองนี่คุณดูนี่พระเลี่ยมทองนี่ถาดนี้จ่ายไปเกือบ5 ล้าน ถาดนี้จ่ายไปเกือบ5 ล้านบาท ใครที่ดูอยู่แล้วพี่ๆจ๋ามีแบบนี้อยู่ที่บ้านแล้วพี่ๆอยากจะขายนี่พี่เห็นไหมพวกตลับทองพวกอะไรพวกเนี้ยผมยินดีรับซื้อนะ ให้ราคาดีและบวกเปอร์เซ็นต์บวกชิ้นงานให้เลยนะครับ คุณมีแบบนี้เนี่ยตลับทองนะครับ ผมบวกชิ้นงานให้ใครที่ดูอยู่แล้วมีนะครับ พวกกรอบทองพระเลี่ยมทองคำแบบนี้ หรือว่าจะเป็นตลับทองเป็นสร้อยทองโบราณเป็นของโบราณที่ทำจากทอง คุณสามารถนำมาขายแบงค์ได้และมารับเงินสดกลับบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับ ผมมีเหรียญ10 บาท เหรียญบาทกาญจนา เหรียญบาทรอ10มาให้พี่ๆมาให้ FC ได้ดูกันเฮ้ยเหรียญแบบนี้มันสามารถขายได้ด้วยเหรอเฮ้ยเหรียญแบบนี้มันสามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้เหรออย่างเช่นเหรียญ10 บาทนี่หลายคนมีอยู่โคตรเยอะเนี่ย และหลายๆคนเอาตรงๆไม่เข้าใจ เหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกปี 39 ที่แบงค์รับซื้อเหรียญละ 3,000 เดี๋ยวรอดูเลยนะ เหรียญละ 3,000 บาทเนี่ยใครไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณรอดูเลย แบบนี้เหรียญละ 3,000 เดี๋ยวคุณรอครับ เอาใครเข้ามาแล้ว ผมขอหน่อยได้ไหมคนละไลค์คนละแชร์ก่อน เอกเก็บอันนี้ไปไว้ตรงค่ะคนละไลค์คนละแชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วด้วย วันนี้ครับขอซาวเสียงหน่อย FC ของผมรับชมอยู่ที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวจะมีโครงการไปเรียนรู้กับเพื่อนๆพี่ๆ FC เดี๋ยวรอโครงการแป๊บหนึ่งเอ้าใครอยู่จังหวัดไหนพิมพ์บอกกันหน่อยได้ไหมและ FC ท่านใดที่ดูอยู่และคุณมีเหรียญ2 บาท รัชกาลที่ 9 แบงค์รับซื้อเหรียญละหมื่นนะครับ เนี่ย แบงค์รับซื้อเหรียญละหมื่นเหรียญ2 บาทสีขาวเดี๋ยวคุณรอเลยสวัสดีพี่อันสาพาเพลินครับสวัสดีพี่สุรักษ์ครับสวัสดีพี่ประนอมครับสวัสดีพี่นาคโพครับสวัสดีพี่กิติชาครับสวัสดีพี่ตินภพบุษบาครับใครดูอยู่ขอคนละ1แชร์ ผมขอแชร์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีบเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะรีบไปจะรีบเข้าร้านนะ <coughs> อย่างที่บอกนะครับ หาก FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่และคุณมีของคุณอยากจะขาย ประเมินราคาฟรี ประเมินราคาฟรีย้ำนะ TikTok ขอไลค์รัวๆด้วยครับ Facebook ขอไลค์รัวๆด้วยครับประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสวัสดีพี่ user จากเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับพี่จ๋าเดี๋ยวรอเลยนี่ เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวผมมีอะไรดูเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนใครแชร์แล้ว ขอให้เฮงเฮงรวยๆครับขอบพระคุณล่วงหน้าครับขอให้พบเจอของพวกนี้และเอามาขายได้ใครไม่ซื้อแบงค์ซื้อบอกเลยนะ ใครไม่ซื้อแบงค์ซื้อ และก็ต้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอารับชมอยู่ไหนกันบ้าง แป๊บนะ นะครับใครไม่ซื้อผมซื้อคุณมีของพวกนี้ คุณหยิบมา บางคนครับพี่รู้ไหมพระฐานเนี้ย จ่ายเงินไป4 ล้าน3 ล้านกว่าเกือบ4 ล้าน <coughs> ขอประทานอภัยครับ3 ล้านกว่าเกือบ4 ล้านสำหรับพระเครื่อง สวัสดีพี่วรุณพันธ์จากปทุมธานีครับสวัสดีพี่สมพิษครับพี่ชีวิตอิสระแชร์แล้วพี่เจ๊คมขำจากจังหวัดกาญครับสวัสดีครับพี่แมนจากระนองครับอ่ะพี่ช่วยพิมพ์บอกหน่อยรับชมอยู่ไหนและพี่ดูนี่ FC ท่านใดที่ดูอยู่และคุณมีพระเครื่อง อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเหรียญพระเนื้อผงพระเลี่ยมทอง คุณมีคุณติดต่อมาได้เลยนี่อย่างเงี้ยพระกล่องบางคนเฮ้ยที่บ้านฉันมีพระกล่องแบบนี้พี่รู้ป่ะองค์อะไร10,000 กว่าบาท 20,000แล้วแต่พิมพ์นี่คือพระสมเด็จ100 ปีวัดระฆังเป็นพระกล่องแบบนี้เนี่ยพี่ดูเด็ดเนี่ยพระกล่องแบงค์มีเพียบเลย นะครับและเรารับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนถาดนี้จ่ายไปหลายๆล้านองค์ละ 30,000 องค์ละ 40,000 องค์ละ 50,000 คุณมีพระเครื่อง คุณอยากจะปล่อยคุณเอามาเช็คพระฟรีได้ถึงที่ร้านเลยอ่ะพร้อมหรือยังครับสวัสดีพี่วิมลสวัสดีพี่วุฒิหลังวังสวัสดีพี่ยุทธนันท์ครับสวัสดี FC จากนราธิวาสนะครับอ่ะใครมีคำถามถามมาเลย สวัสดีคุณอัจจิมานะครับจากสัตหีบพี่สัญญาอยู่โชคชัยโคราชนะครับพี่ประนอมจากชลบุรีสวัสดีครับร้านอยู่ที่ไหนตรงข้ามแบงก์กรุงไทย สาขาศรีย่าน คุณมีคุณเอามาพระเครื่องเช็คฟรีเรื่องหายาวันหยุดบ้างเอาตรงๆพี่พระตอนเนี้ยกองเต็มตึกแต่มันไม่มีเวลาจริงๆซื้อ FC ทุกวันเลยนะครับวันหนึ่งเนี่ยต้องมีประมาณสักตีคร่าวๆ500 องค์อะ <coughs> ใครบ่นแต่เช้าลูกค้าบ่นแต่เช้าแล้วทำไมยังไม่เข้าร้านอีกวันนี้ไลฟ์สดเสร็จกำลังจะเข้าร้านนะครับร้านอยู่แถวไหนตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาศรีย่านและเดี๋ยวผมมีนี่ให้ดูแป๊บหนึ่งอะ <coughs> ผมมีอันนี้ให้ดูพี่จ๋า อย่างที่บอก FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่และคุณดูนี่ที่บ้านคุณมีตลับทอง มีพระเลี่ยมทองเนี่ยคุณดูนะตลับทองไซส์เล็กไซส์ใหญ่ นะครับแบงค์ยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนคุณหยิบพวกนี้มา สร้อยเนี่ย965เนี่ยแบงค์บวกค่าพรีเมียมให้ ตลับบวกให้พระเลี่ยมทองบวกให้คุณเจอของพวกนี้อยู่ที่บ้าน คุณลองเอามาเช็คราคาที่แบงค์ได้แบงค์รับประกันแบงค์ตีราคาให้ดีกว่าราคาหลอมแน่นอน ย้ำนะครับตีราคาให้ดีกว่าราคาหลอมแน่นอนและไม่มีหักเปอร์เซ็นต์มีแต่บวกเปอร์เซ็นต์ให้ใครที่มีพระเลี่ยมทองใครที่มีพระทองคำใครที่มีของพวกนี้อยู่ที่บ้านแล้วพี่ๆอยากจะขายอยากจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินสดคุณนึกถึงแบงค์เลยพระเลี่ยมทองเศษทองกรอบทองหรือว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับทองเข็มขัดเงิน ขันเงินอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับพวกเครื่องเงิน คุณดูนะและคุณดูครับ มีของพวกนี้คุณติดต่อเรามาคุณนำพระมาเช็คฟรีนำของมาเช็คฟรีนำเหรียญมาเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ประเมินราคาฟรีครับ ย้ำนะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ใครเก็บเงินคุณคือโจรคุณจำผมไว้และคุณดูนี่ มาเรามาดูเหรียญ2 บาทที่มันมีราคากันดีกว่านี่คุณดูนี่ เหรียญ2 บาทรัชกาลที่9เหรียญ2 บาทรัชกาลที่9สีขาวที่แบงค์ประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ 10,000 บาทคือเหรียญนี้ นี่ค่อยๆดู คือเหรียญนี้ นี่คือเหรียญ2 บาทรัชกาลที่9สีขาวรับซื้อเหรียญละหมื่นใครมีคุณติดต่อมา สีขาวนะย้ำนะสีขาวสีขาวจุดสังเกตความแพงของเหรียญ2 บาทเหรียญนี้ ดูให้เป็นสีขาวและเป็นปีพ.ศ.
2557 ย้ำนะเหรียญ2 บาทรัชกาลที่ 9 สีขาวที่ขายได้ปี 55 56 57 3 ปี 3 ปีเท่านั้นเหรียญละ 10,000 บาทเนี่ยแบบเนี้ยคุณมีคุณติดต่อมาดิหลายๆคนมีอยู่อะจริงไหมใครมีเหรียญ2 บาทสีขาวผมรบกวนหน่อยได้ไหมพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆมาเพื่อคุณขายได้ในราคาเหรียญละหมื่น ผมซื้อได้ประจำต้องพูดแบบนี้ซื้อได้ประจำใครที่ดูอยู่ไลค์รัวๆมาอ่ะเหรียญ10 บาท นะครับเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกที่แบงค์รับซื้อในราคาเหรียญละ 3,000 บาท นี่คือเหรียญ10 บาทแบบนี้ เห็นไหม จุดสังเกตความแพงของเหรียญ10 บาทรุ่นนี้ มีราคาต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นคือแบบ หัวกลับเห็นไหมใครเห็นแล้วพิมพ์เห็นแล้วให้ผมหน่อยคือแบบหัวกลับแบบหัวตรงยังไม่มีราคาย้ำนะแบบหัวตรงไม่มีราคามีราคาต้องเป็นเหรียญ10 บาทแบบหัวกลับแบบนี้ นี่ คุณพบเจอแบบนี้สภาพสวยเหรียญละ 3,000 สภาพสวยเหรียญละ 3,000 มีราคาต้องเป็นแบบหัวกลับเท่านั้นนี่ใครเจอแบบนี้เอามาขายสิ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่สุภาวดียงยศครับพี่จุฑาทิพย์บอกว่าจะไปได้ไงไกลจัง จะไปได้ไงไกลจังนั่งสมาธิได้นะพี่นะ นั่งสมาธิแล้วพี่แวบมานี่เลยดีไหม นะนั่งสมาธินั่งรถพี่ เดินพี่หากพี่ไม่อยากนั่งรถพี่เดิน แย่เล่น FC ยามเช้านะครับก็อย่างที่บอกพี่คุณเจอของพวกเนี้ย คุณเอามาขายผม เหรียญ2 บาทเหรียญ10มีคนอยากดูอีกไหมล่ะ มีคนอยากดูอีกไหมล่ะ <coughs> นี่ เหรียญ5 บาทอันละหมื่น เหรียญ5 บาทอันละ10,000นี่อ่ะคุณดูนี่เหรียญ5อันละหมื่น เป็นเหรียญ5 บาทรัชกาลที่9เหรียญ5 บาทรัชกาลที่9แบบหมุนเวียน เนี่ย หลายหลายคนเคยใช้ เนี่ย เหรียญละ10,000 บาทคุณมีคุณเอามาขายแบงค์คุณไม่ต้องไปขายที่อื่นเดินทางมาจุดสังเกตความแพงของเหรียญ5 บาทรัชกาลที่9ที่มีราคาเหรียญละ10,000 บาทคุณหยิบเหรียญ5ของคุณแล้วคุณดูตรงนี้ ใครเห็นใครได้ยินพิมพ์ตามด้วย นี่คุณหยิบเหรียญ5ขึ้นมาและคุณดูครับ ปีพศในการผลิต หยิบขึ้นมาแล้วปีพศตรงนี้เป็นปีพศ 2540ย้ำนะ2540คุณเอามาขายได้เลยในราคาสภาพสวยเหรียญละหมื่นไม่สวย 3,000 สวยสวยเหรียญละ 10,000 บาทเนี่ยอ่ะเนี่ย พี่ดูดิ5 บาทแลกหมื่นอ่ะมีอยู่จริงคุณมีตามนี้หรือเปล่าคุณมีคุณเอามาขายผมได้ คุณหยิบเหรียญมาคุณติดพระมาด้วย คุณหยิบเหรียญมาคุณติดแบงค์มาด้วยคุณหยิบเหรียญมาคุณติดเครื่องเงินมาด้วยมีอะไรอยู่ที่บ้านแล้วอยากขายคุณติดเครื่องเงินมาคุณติดของที่บ้านคุณมาและคุณมารับเงินสด แล้วก็กราบขอชี้แจงครับ FC ทุกท่าน ที่ดูแบงค์อยู่ ชี้แจงเลย แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับประเมินราคาฟรีครับบาทเดียวสลึงเดียวเศษเสี้ยวเดียวคุณก็ไม่ต้องเสีย มีคนถามว่าส่งรูปมาแล้วต้องเสียนู่นเสียนี่พี่ฟังหนูนะหนูไม่โกหกจะไม่รู้จะโกหกไปทำไรแบงค์เข็มเพชรประเมินราคาฟรีครับอ่ะและคุณฟังผม ขอความร่วมมือหน่อย ขอความเมตตาหน่อย ใครเป็น FC ผมขอคนละหนึ่งแชร์ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือทาง YouTube คนละหนึ่งแชร์ คุณแบงค์เข้าร้านทุกวันไหมเข้าร้านทุกวันครับไลฟ์เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมจะรีบเข้าร้านเลย มี FC ของเรารออยู่ที่ร้าน ทุกวันครับและรอขายพี่เขาเอาทั้งเหรียญทั้งแบงค์ทั้งพระทั้งของเก่าเนี่ยมาเต็มต้องบอกเลยนะจัดเต็มมาได้เลยและมารับเงินสด ที่ร้านเราจ่ายแต่เงินสดไม่มีการ จะบอกว่าไงไม่มีการทำใบอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบรับรองใบรับประกันหาเหวอะไรคุณก็ไม่ต้องเสียคุณจำคำผมไว้ใครเก็บเงินคุณคือโจรเลยตัดแม่งทิ้งไปเลย นะเอาตามนี้นะครับเอาใครมีคำถามถามได้เลย นะครับใครมีคำถามถามผมมาได้เลยแบงค์เก่าเหรียญเก่าเยอะมาก แบงค์ตลกเหรียญตลกเยอะจริงเนี่ยแบงค์70เนี่ย หลายๆคนก็มีเนี่ยอยากขายกันไหมล่ะใบละ 2,000 น่ะ พี่แล้วผมไม่ได้มีใบเดียวมีโคตรเยอะผมยัดไว้ในเนี้ยเนี่ยเฉพาะถาดเนี้ยต้องมีเกือบแสนนะ พูดจริงเฉพาะถาดนี้ก็มีเกือบแสนผมมายัดมั่วซั่วไปหมดอ่ะต้องพูดแบบนี้ใครที่ดูอยู่ มีของอยากจะขายแชร์ให้หน่อยใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วครับพี่วุฒิบอกว่าเพจนี้ของจริง100%กราบครับผม <coughs> กราบงามๆครับ นะครับเอาใครดูอยู่พี่จ๋าผมขอหน่อยได้ไหมไลค์รัวๆนะครับไลค์รัวๆเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อ พี่เช้าๆเนี่ยเราจะได้มานั่งดูว่าเฮ้ยของพวกเนี้ย มันมีอะไรบ้างในแต่ละวันที่ไอ้แบงค์มันซื้อ เฮ้ยของพวกเนี้ยมันมีอะไรบ้าง ที่ไอ้แบงค์มันจ่ายตังค์อ่ะ พี่ลองดูเนี่ยแบงค์70 บาทคุณหยิบขึ้นมาเนี่ย70 บาทรัชกาลที่9แนวตั้ง แนวตั้งย้ำนะแนวตั้งรับซื้อใบละ 2,000 แนวตั้งรับซื้อใบละ 2,000 อ๋อ นะครับจุดสังเกตความแพงคุณดูตรงนี้หมวดพอพาน เนี่ย เห็นไหมคุณไม่ต้องไปดูอะไรเลย แบงค์70 บาทรัชกาลที่9รับซื้อใบละ 2,000 บาท เป็นแบงค์70 บาทแบบแนวตั้ง คุณดูนี่ จุดสังเกตหยิบขึ้นมาแล้วดูตรงนี้เนี่ย เห็นป่ะพอพานคุณดูแค่นี้คุณรับเงินเลยถ้าเป็นทอทงไม่มีราคานะครับ <coughs> เจ๊พิงแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่สุกีแชร์แล้วพี่สุวรรณาแชร์แล้วครับพี่ต้อมแชร์แล้วครับเอาใครมีใครแชร์ให้ผมอีกไหม มีใครแชร์ให้ผมอีกไหม TikTok นิดเดียวเอง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอบพระคุณนะครับพี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่ดูไลฟ์นี้อยู่ ที่เห็นคลิปนี้อยู่และ แชร์ให้แบงค์เพื่อเป็นการยืนยัน ว่าของพวกนี้ขายได้เนี่ยอย่าลืมนะ FC ท่านใดดูอยู่นะครับแล้วที่บ้านคุณมีพระเครื่อง พระเก่าพระใหม่พระกล่อง ติดต่อมานะครับแบงค์ยินดีรับซื้อแน่นอนและจ่ายด้วยเงินสดรับเช่าแต่พระหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหรือท่านใดนะครับที่มีพวกกรอบทองพระเลี่ยมทองนะครับตลับทองนะครับแบงค์ยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากๆแน่นอนนะครับบวกเปอร์เซ็นต์ให้ทุกชิ้นใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์ด้วยนะครับส่งรูปให้แล้วทำไมเรียกเก็บเงินผมแจ้งไปแล้วครับอย่าไปโอนเงินนะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับจากแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณหาก FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่ แล้วมีของเก่าสวัสดีพี่ไก่ครับสวัสดีครับสวัสดีจันเชิดด้วยครับมีของเก่าอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะขายอยากจะแปรเปลี่ยนเป็นเงิน คุณฟังนะอยากจะขายอยากจะแปรเปลี่ยนเป็นเงินนึกถึงไอ้แบงค์นึกถึงแบงค์เข็มเพชร เครื่องเงินกระเพาะปลาหาเหี่ยว อะไรก็ได้ที่อยู่ที่บ้านคุณ และบางทีคุณมองไม่เห็นค่าต้องพูดแบบนี้นะคุณมองไม่เห็นค่าพี่รู้ไหมพระบางองค์ขายได้องค์หนึ่งหลักหมื่นนี่ เนื้อผงเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย ปกติทั่วไป องค์หนึ่ง30,000ผมเคยเจอทีเมื่อ10 ปีที่แล้ว200 องค์ 36,000,000นะหากคุณเจอตอนเนี้ย เนี่ย ใครที่ดูอยู่แล้วคุณมีพระเครื่อง อยากจะเปลี่ยนเป็นเงินพระเก่าพระใหม่พระกล่องเครื่องลงเครื่องรางมีปุ๊บอยากจะขายนึกถึงแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณคุณสามารถเดินทางมาหาแบงค์ได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวัน 8:30 ถึง 5 โมงเย็นผมรอคุณอยู่ที่ร้าน FC ท่านใดดูอยู่ฝากกดไลค์รัวๆเห็นคลิปนี้ฝากกดแชร์แชร์ไปแชร์ไปญาติของท่านรู้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกองอยู่ที่บ้านท่านครับวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนใครเห็นคลิปนี้ใครแชร์คลิปนี้ใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยๆเดี๋ยวพบเจอกันที่ร้านนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเจอกันที่ร้านนะ